หาญท้าชะตาฟ้า ปริศนายุทธจักร ตอนที่ 88 จัดส่งข้อมูล อาทิตย์ลอยสูงขึ้นทีละน้อย ขับไล่ความหนาวเย็นในสนามสอบไป นักศึกษาทั้งหลายก็มีโอกาสอุ่นร่างกาย พวกมันถูไม้ถูมือเพื่อรับประกันว่า ลายมือบนกระดาษไม่แข็งกระด้างเกินไป เนื่องเพราะลายพู่กันบนข้อสอบก็เป็นหนึ่งในเกณฑ์ให้คะแนน ดังนั้นผู้คนส่วนใหญ่เพียงเขียนต้นร่าง ไม่รีบร้อนจรดพู่กันลง ฟ่านเสียนยิ้มพลางเดินตรวจสนามสอบ พยายามไม่ทิ้งฝีเท้าลงรบกวนสมาธิของนักศึกษา กล่าวไปประหลาดแท้ ขณะที่นักศึกษาเขียนข้อสอบ มักเกรงกลัวผู้คุมสอบเดินผ่านข้างกาย หรือมองดูข้อสอบของตนเอง แต่เมื่อนักศึกษาทั้งหลายพบว่า ผู้ที่หยุดเท้ายืนดูอยู่ข้างกาย เป็นใต้เท้าเสี่ยวฟ่านที่หน้าประตูสนามสอบนั้น แต่ละคนอดบังเกิดความเชื่อมั่นอยู่บ้างมิได้ เนื่องเพราะฟ่านเสียนต่างกับผู้คุมสอบและขุนนางถี่เถียวที่หน้าตาเคร่งขรึม กลับแย้มยิ้มดุจแสงอาทิตย์อันเฉิดฉัน เมื่อนักศึกษาเงยหน้ามองดูฟ่านเสียน มีความรู้สึกว่า รอยยิ้มของใต้เท้าเสี่ยวฟ่านกำลังให้กำลังใจแก่ตนเอง หลังจากเดินตรวจสนามสอบเที่ยวหนึ่ง ฟ่านเสียนกลับมาที่ประตูข้าง มู่เถียชงชาไว้ตั้งแต่แรก เห็นมันนั่งลงบนเก้าอี้ จึงลดซุ้มเสียงเบาลงกล่าวว่า ช่างน่าเบื่อนัก ใต้เท้าฟ่านเลือกพักเท้าในที่นี้เหมาะสมยิ่ง ประตูข้างนี้เชื่อมต่อกับภายนอก จึงไม่อึดอัดคัดข้องเท่าใด ฟ่านเสียนยิ้มเล็กน้อย ทางหนึ่งดื่มน้ำชา ทางหนึ่งนึกถึงเรื่องหนึ่ง ในรายชื่อที่ไท่จื่อฝากมาทั้งหก หามีชื่อของเฮ่อจงเว่ยไม่ มันทราบว่าเฮ่อจงเว่ยเป็นนักศึกษาสถานศึกษาไท่เซี่ย ทั้งมีชื่ออยู่ในวังตะวันออก ตามเหตุผลสมควรเข้าร่วมการสอบปีนี้จึงถูกต้อง ฟ่านเสียนปล่อยวางเรื่องนี้ชั่วคราว ทอดสายตาไปยังสนามสอบ ในใจเกิดความรู้สึกเหลวไหลอยู่บ้าง ตนเองเพียงแสร้งร่ำสุราเลียนแบบหลี่ไท่ไป๋ จัดพิมพ์หนังสือรวมบทกวี ก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้คุมสอบ ชีวิตนี้ช่างอยุติธรรมนัก เหล่านักศึกษาที่เข้าสอบอย่างแข็งขัน หากทราบว่าผลการสอบถูกผู้ยิ่งใหญ่ในวังกับราชสำนัก แบ่งสรรปันส่วนกันตั้งแต่แรก ในใจจะมีความรู้สึกยังไง วันเวลาคล้ายผ่านไปอย่างเชื่องช้า ฟ่านเสียนนั่งบนเก้าอี้จนแทบม้อยหลับไป ค่อยพบว่าดวงอาทิตย์ลอยถึงเหนือศีรษะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดคนส่งอาหารเที่ยงมา ที่ประตูข้างมีคนตรวจดูสำรับอาหาร เมื่อไม่พบความผิดปกติ จึงปล่อยผ่านไป ฟ่านเสียนก็แวะไปรับประทานอาหารเที่ยงกับเหล่าขุนนางที่ห้องโถง ได้ยินขุนนางถี่เถียวผู้หนึ่งบอกกล่าวว่า ผู้น้อยพบเห็นนักศึกษาโกงข้อสอบรายหนึ่ง กลับซ่อนหนังสือเฉลยข้อสอบอยู่ใต้โต๊ะทำการคัดลอก สุดท้ายไม่อาจรอดพ้นจากสายตาเจ้าหน้าที่ กัวโยจือขมวดคิ้วกล่าวว่า มันนำหนังสือเข้าไปได้ยังไง ฟ่านเสียนทราบว่านี่เป็นความผิดพลาดของตนเอง จึงกล่าวว่า ตอนแรกตรวจค้นเชื่องช้า เจ้าหน้าที่สำนักตรวจสอบทำการเร่งรัด ผู้น้อยกลัวคลาดเวลาที่ฝ่าบาทกำหนดไว้ จึงเกิดการหละหลวม ขอใต้เท้าโปรดให้อภัย มันแม้ยอมรับผิด กลับผลักภาระไปที่สำนักตรวจสอบ โกโยจือส่งเสียงดังอื้อไม่สร้างความลำบากแก่มัน ในการสอบเคอจี่ทุกราชการล้วนเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ ย่อมไม่อาจใช้เป็นหัวข้อโจมตีฟ่านเสียน เพียงกล่าวว่าใต้เท้าเสี่ยวฟ่านเพิ่งทำงานครั้งแรกจึงขาดประสบการณ์ ขอใต้เท้าทั้งหลายช่วยเป็นหูเป็นตา ฟ่านเสียนยิ้มพลางประสานมือต่อขุนนางรอบข้าง โดยเฉพาะผู้ดูแลสถานศึกษาไทเซี่ย ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรง กล่าวว่าใต้เท้าซู ผู้น้อยมีความรู้อ่อนด้อย ขอให้ช่วยปกป้องคุ้มครอง ผู้ดูแลสถานศึกษาไทเซี่ยซูต้าเสียซื่อ มันเป็นลูกศิษย์ของจวงม่อหาน แต่ยังยึดถือตนเองเป็นชาวชิ่ง จึงไม่ผูกใจอาฆาต ฟ่านเสียนบีบคั้นจวงม่อหานจนกระอักโลหิต ยามนั้นหัวร่อพลางกล่าวว่าใต้เท้าเฟิ่งเจิ้ง หากว่าท่านความรู้อ่อนด้อย ทั่วทั้งรัฐชิ่งยังมีผู้ใดอวดอ้างว่าทรงภูมิความรู้ เหล่าขุนนางรับฟังจนหัวเราะออกมา ฟ่านเสียนเองก็ไม่มีความเชื่อมั่นต่อวิชาความรู้ตนเอง แต่ดูเหมือนว่าทั้งขุนนางในมหานครตลอดจนชาวชิ่งทั้งแผ่นดิน ยังเกิดความเชื่อมั่นต่อฟ่านเสียนมากกว่าตัวมันเองอีก นักศึกษาในสนามสอบยังทำข้อสอบอย่างคร่ำเคร่ง ท้องฟ้าก็มืดค่ำลงมาทีละน้อย ฟ่านเสียนเดินตรวจอยู่หลายรอบ มองดูข้อสอบของทั้งหมด พบว่ามีอยู่หลายคนที่มีวิชาความรู้จริงๆ ต้องหยุดเท้ายืนดู ถึงแม้ตอนอยู่ที่อ่าวต้านโจว มันเคยอ่านตำรับตำราของโลกนี้ แต่ไม่เคยคิดเข้าสอบเคอจีต้องการเข้ารับราชการ ดังนั้นหากให้เขียนความเรียงยังสู้คนส่วนใหญ่ไม่ได้ ฟ่านเสียนจดจำชื่อคนเหล่านั้นไว้ จากนั้นเดินถึงข้างประตู แสร้งเป็นอ้าปากหาวคำหนึ่ง พอเหลียวหน้ามอง พบว่ามู่เถียนั่งหลับบนเก้าอี้แล้ว จึงอดหัวเราะไม่ได้ ครุ่นคิดว่ามู่เถียผู้นี้เป็นคนประหลาด สมควรมีความสามารถอยู่บ้าง ไม่เช่นนั้นเฉินผิงผิงคงไม่มอบหมายให้ดูแลตึกที่หนึ่ง แต่ทุกครั้งที่พบเห็นตนเอง ล้วนแต่ประจบสอพอ เจ้าหน้าที่สำนักตรวจสอบผู้หนึ่งเห็นฟ่านเสียนเดินมายังซอกมุมเปลี่ยวข้างประตูข้าง จึงมาขวางเอาไว้ กล่าวอย่างลำบากใจว่า ใต้เท้า ประตูข้างต้องปิดตลอดเวลา ยกเว้นตอนส่งอาหารน้ำดื่ม ฟ่านเสียนยิ้มพลางกล่าวว่า ข้าพเจ้าล่วงรู้กฎดี เพียงคิดเดินดูว่ามีอันใดน่าเล่น คำพูดนี้น่าประหลาดอยู่บ้าง นี่เป็นการสอบฤดูชุนเทียน ในสนามสอบมีอันใดน่าเล่น ที่น่าประหลาดยิ่งกว่าก็คือ เจ้าหน้าที่นั้นพอฟังกลับยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า ในสำนักมีเรื่องน่าเล่นมากมาย ใต้เท้าควรแวะเวียนไป ฟ่านเสียนมองดูหน้าตาที่ปกติธรรมดาของเจ้าหน้าที่นั้นพลันกล่าวว่า ที่ข้าพเจ้าต้องการหาคือท่าน เจ้าหน้าที่นั้นก้มศีรษะลงกล่าวว่า ถูกแล้วใต้เท้าฉีซือ ฟ่านเสียนทราบว่า เจ้าหน้าที่นี้มีตำแหน่งไม่สูงนัก แต่ต้องเป็นคนสนิทที่เฉินผิงผิงวางอยู่ในตึกที่หนึ่งสำนักตรวจสอบ จึงกล่าวว่า ใต้เท้าเฉินกำหนดเวลาไว้หรือไม่ เจ้าหน้าที่นั้นกล่าวเบาๆว่า หลังการสอบฤดูชุนเทียน ภายในเวลา3 วัน ฟ่านเสียนตอบตกลง จากนั้นกล่าวว่า ข้าพเจ้ายังมีเรื่องต้องการความช่วยเหลือจากท่าน ข้าพเจ้าต้องการให้ตรวจสอบผู้คนหลายคนว่ามีความประพฤติเป็นยังไง จากนั้นบอกรายชื่อที่ตนเองจดจำไว้ออกมา เจ้าหน้าที่นั้นขานรับว่า จำได้แล้ว แต่ว่าผู้น้อยต้องรายงานเรื่องนี้ต่อใต้เท้าเอียนจาง ข้าพเจ้าเข้าใจ ก่อนทำการปิดชื่อผู้เข้าสอบ ข้าพเจ้าต้องการคำตอบจากท่าน ทราบแล้ว ข้าพเจ้าสามารถทราบชื่อของท่านได้หรือไม่ เจ้าหน้าที่นั้นกล่าวเบาๆว่า ผู้น้อยเพียงเป็นเจ้าหน้าที่ระดับล่างของสำนัก ไม่กล้ารบกวนให้ใต้เท้าจดจำชื่อแซ่ ฟ่านเสียนปลีกตัวจากมา หวนนึกถึงไท่จื่อเตรียมวางกำลังในราชสำนัก องค์ชายใหญ่ก็เช่นกัน ส่วนทางเยี่ยจ้างกับมนตรีแห่งรัฐล้วนประพฤติเป็นขุนนางกังฉิน ฟ่านเสียนทราบว่า นี่เป็นเรื่องปกติในแวดวงขุนนาง สิ่งที่ตนเองกระทำในตอนนี้กลับผิดปกติอยู่บ้าง ฟ่านเสียนนึกสะท้อนใจ ครุ่นคิดว่าผ่านไปอีกหลายปี ตนเองมีอายุสูงวัยกว่านี้ ใช่วางกำลังของตนเองอยู่ในแวดวงขุนนางด้วยหรือไม่ แต่ตอนนี้มันไม่สามารถกระทำเรื่องเหล่านี้ จึงต้องประสานงานกับสำนักตรวจสอบ จัดการเรื่องการสอบฤดูชุนเทียนครั้งนี้ให้เรียบร้อย หลังจากที่เขียนใบปลิวบีบบังคับให้จางกงจู้ออกจากวังเป็นผลสำเร็จ ฟ่านเสียนก็มีสถานะที่มั่นคง หากไม่ใช่คราครั้งนี้วังตะวันออกใช้วิธีการที่รุนแรงดึงตัวเองเข้าร่วม มันยังอาจอดทนต่อไป เมื่อมันชุบชีวิตขึ้นมาใหม่ ตระเตรียมเสพสุขสบาย ก็ไม่อาจอ่อนข้อให้ ไม่เช่นนั้นยายไม่ใช่เสียทีที่มารดาทิ้งผู้ช่วยอันเข้มแข็งไว้ให้กับตนเอง เรื่องที่องค์ชายขุนนางใหญ่กระทำได้ ตนเองไฉนทำไม่ได้ ตนเองไม่เพียงต้องการกระทำ ทั้งยังจะกระทำอย่างหมดจดงดงาม ช่างเหลวไหลนัก เฉินผิงผิงพึมพำด่าทอออกมา กระชากดึงพรมขนสัตว์บนหัวเข่าลงมา ส่งเสียงไอสองคำ กล่าวว่า ในสำนักตรากฎไว้อย่างชัดแจ้ง พวกเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องในวัง นอกจากฝ่าบาทมีราชโองการ เหล่าหัวหน้าตึกของสำนักตรวจสอบล้วนปิดปากไว้ มีแต่เอียนเย่อไห่กล่าวว่า นี่ออกจะน่าเสียดาย ในการตรวจจับการทุจริตการสอบเคอจีที่ผ่านมา เพียงจับได้แต่ขุนนางใหญ่ คราครั้งนี้ได้รายชื่อคนเหล่านี้ ขอเพียงคลำแตงตามเครือหวาย ก็จะกระชากตัวขุนนางที่อยู่เบื้องหลังออกมา เพียงนึกไม่ถึงว่าจะพัวพันถึงวังตะวันออก ที่ผ่านมาคนของสำนักตรวจสอบ กล่าววาจาอย่างอุกอาจ นอกจากจงรักภักดีต่อฮ่องเต้แล้ว หาแยแสเหลือบแลผู้อื่นไม่ เฉินผิงผิงเข็นเก้าอี้ล้อเลื่อนถึงริมหน้าต่าง ใต้ผ้าม่านสีดำ ผมเผ้าที่หงอกขาว ยิ่งชัดเด่นขึ้น ยิ่งเด่นชัดขึ้นเป็นพิเศษ มันกล่าวเสียงเย็นชาว่า ใต้เท้าถีซือผู้นี้ชะตาดียิ่ง เมื่อคืนฝ่าบาทเพิ่งตัดสินใจตรวจจับการทุจริตการสอบเคอจี มันก็ส่งของขวัญชิ้นนี้มา เอียนเย่อไห่ก็เกิดความสงสัยอยากรู้ ต่อผู้บัญชาการถีซือซึ่งยังไม่พบหน้าค่าตาผู้นี้ ไม่ทราบว่าอีกฝ่ายได้รายชื่อเหล่านี้ยังไง จึงขานรับว่า ความจริงสมควรจับกุมแต่แรก เฉินผิงผิงออกคำสั่งให้ผู้ใต้บังคับบัญชาไปตรวจจับ แต่รั้งตัวเอียนเย่อไห่ไว้ หลังจากนิ่งเงียบงันชั่วขณะจึงกล่าว ผู้ที่ล่วงรู้ศักฐานะของถีซือมีอยู่ไม่น้อย ดังนั้นเรื่องนี้ไม่สามารถรักษาความลับไว้ได้ ฝ่าบาทยังคิดไว้หน้าไท่จือ ดังนั้นพวกเราจะไม่แตะต้องวังตะวันออก เอียนเย่อไห่พลันเกิดปฏิภาณวูบ นึกถึงศักฐานะของผู้บัญชาการถีซือ สร้างความตื่นตระหนกยิ่ง ถามโพลงว่า อย่างนั้นใต้เท้าใจเสี่ยงเล่า เฉินผิงผิงหยีตามองดูมันกล่าวว่า ท่าน เมื่อทราบว่ามันเป็นใคร ย่อมทราบว่าไม่อาจแตะต้องจั้งเหยินของมัน เอียนเย่อไห่ฝืนยิ้มพลางกล่าวว่า ซึ่งความจริง คนเหล่านี้ล้วนไม่อาจแตะต้อง นอกจากไท่จือแล้ว คนหนึ่งเป็นพระชายาในวัง คนหนึ่งเป็นใต้เท้าใจเซี่ยง อีกคนหนึ่งเป็นนายทหารสังกัดมนตรีแห่งรัฐ ที่ผ่านมาสำนักเรามีความสัมพันธ์อันดีกับทางทหาร คงไม่ฉีกหน้ากันเพราะเรื่องเล็กน้อยนี้ เฉินผิงผิงขั้นเสียงออกทางจมูก กล่าวว่า ทั้งสามสายนี้ล้วนแตะต้อง แต่ไม่สืบสาวถึงต้นตอ ไม่เช่นนั้นจะสะท้านถึงราชสำนัก แม้แต่ฝ่าบาทก็ไม่อาจยุติเรื่องราว ขุนนางเหล่านี้อาจคาดคิดว่าฝ่าบาทไม่จัดการกับขุนนางทั้งแผ่นดิน หลายปีนี้จึงอุกอาจถึงเพียงนี้ มันยิ้มออกมา รอยยิ้มกลับเยือกเย็นอยู่บ้าง กล่าวว่า แต่ว่าพวกมันนึกไม่ถึงว่าโลกนี้ มีคนขวัญกล้าบังอาจกว่ามัน กลับขายผู้คนมากมายถึงเพียงนี้ เอียนเย่อไห่ขมวดคิ้ว กล่าวว่า ความเคลื่อนไหวของฟ่านถีซือครั้งนี้ไม่ถูกต้อง กลับล่วงเกินคนบุญหนักศักย์ใหญ่เป็นจำนวนมาก ไม่ทราบจะยุติลงยังไง สีหน้าเฉินผิงผิงไม่ทราบขุ่นเคืองหรือหงุดหงิดใจกล่าวว่า ดังนั้นมันยื่นหัวข้อนี้ให้กับเรา เพราะว่ามันทราบว่าเราไม่ปล่อยให้มันยืนอยู่บนยอดคลื่น ที่ส่งรายชื่อเหล่านี้มา เพียงเพื่อบอกต่อเราว่า มันไม่ต้องการถูกผู้คนจูงจมูก ให้เราช่วยจัดการให้กับมัน เอียนเย่อไห่ไม่กล้ากล่าววาจา แต่ในใจเกิดความสะท้านสะเทือน ไม่ทราบว่าคุณชายใหญ่ของพระกำกับดูแลทักษิณกับเฉินเอียนจาง มีความสัมพันธ์อันใด กลับกล้าดำเนินการเช่นนี้ มิหนำซ้ำ ดูจากสีหน้าใต้เท้าเอียนจาง คล้ายกับจะทำตามแนวทางของมัน เฉินผิงผิงกลับคืนสู่ความเยือกเย็น พลันหัวเราะฮาๆออกมา แต่ว่าเสียงหัวเราะแหลมเล็กอยู่บ้าง ปากกล่าวว่า น่าสนใจ น่าสนใจยิ่ง เอียนเย่อไห่กล่าวด้วยความสงสัยอยากรู้ว่า ฟ่านถีซือทำเช่นนี้เกิดประโยชน์อันใดแก่มัน เฉินผิงผิงกล่าวว่า โลกนี้มีคนบางคนไม่ได้กระทำเพื่อตนเอง มันไม่ทราบนึกอันใดได้ สีหน้าปรากฏแววเคารพยกย่อง อย่างที่ยากจะพบผ่าน เอียนเย่อไห่มีความรู้สึกว่า แม้แต่ตอนที่ใต้เท้าเอียนจางเอ่ยถึงฮ่องเต้ ยังไม่มีสีหน้าเช่นนี้ ยามนั้นกล่าวว่า ใต้เท้าโปรดสั่งการ การสืบคดีทุจริตครั้งนี้จะสืบสาวถึงขั้นใด เฉินผิงผิงกล่าวเสียงเย็นชาว่า ฝ่าบาทเห็นว่าตระกูลก๋อ ดูแลกรมพิธีการมานานพอแล้ว เข้าใจแล้ว ตึกที่หนึ่งไม่มีผู้ที่เหมาะสม โม่เถียฉลาดไม่พอ ดังนั้นเรื่องนี้ให้ท่านรับผิดชอบ ทราบแล้ว การสอบฤดูชุนเทียนเข้าสู่รอบที่สาม ฟ่านเสียนหยิบผ้าขนหนู ฟ่านเสียนหยิบผ้าขนหนูที่อุ่นร้อนเช็ดหางตา พบว่าระหว่างนี้เหนื่อยล้าอยู่บ้าง ขี้ตาก็มีมากขึ้น ต้องลุกขึ้นมาบิดขี้เกียจคราหนึ่ง ครุ่นคิดว่า แม้แต่ขุนนางคุมสอบเช่นตนเองยังลำบากถึงเพียงนี้ เหล่านักศึกษายังน่าเวทนากว่าเดิม วันนี้เป็นวันสอบสุดท้ายของฤดูชุนเทียน ฟ่านเสียนนอนค้างในตึกกรมพิธีการหลายวันแล้ว ถึงแม้ทางบ้านส่งอาหารการกินและสิ่งของบำรุงประสาทมา แต่ร่างกายและจิตใจยังเหนื่อยล้า มันอ้าปากหาวคำหนึ่ง เดินถึงข้างกายหยางว่านหลี่ หลายวันนี้พบว่านักศึกษาผู้นี้เด็ดเดี่ยวยิ่ง หาแตะต้องสิ่งของที่สอดอยู่ใต้เสื้อผ้าไม่ สร้างความยินดีอยู่บ้าง ที่เหนือความคาดหมายยิ่งกว่าก็คือ หยางว่านหลี่ผู้นี้กลับมีวิชาความรู้ คำอธิบายแม้ไม่ถึงกับครอบคลุมรอบด้าน ความคิดอ่าน ก็ไม่ได้เดินแนวทางสวยหรู แต่คำนึงถึงความเป็นจริง สอดรับกับนิสัยใจคอของฟ่านเสียน ยังมีเจ้าหน้าที่นิรนามของสำนักตรวจสอบรายงานมาแล้วว่า หยางว่านหลี่มีฐานะยากจน เล่าเรียนหนังสือที่โรงเรียนของตระกูลในเมืองเฉียนโจว เข้าสอบประจำตำบลได้คะแนนดี ในการสอบรอบสุดท้ายก็ทำข้อสอบมา ในการสอบรอบสุดท้ายก็ทำข้อสอบแล้วเสร็จ กำลังตรวจทานดูว่ามีข้อตกหล่นอันใด หางตาเหลือบเห็นใต้เท้าฟ่านมาที่ข้างกายตนเองอีก อดตื่นเต้นตึงเครียดไม่ได้ ระหว่างอยู่ในสนามสอบ ฟ่านเสียนย่อมไม่อาจสนทนากับนักศึกษา แต่หยางว่านหลี่ตรากตรำอยู่หลายวัน จิตใจจึงเลื่อนลอยอยู่บ้าง กลับคว้าจับปกเสื้อของตนเอง จากนั้นกวาดมองฟ่านเสียนแวบหนึ่ง คล้ายสอบถามผู้คุมสอบว่าพบเห็นตนเองสอดไส้อยู่ในเสื้อผ้าได้ยังไง ฟ้านเสียนอดยิ้มไม่ได้ ครุ่นคิดว่า ด้วยวิชาความรู้ของท่านใหญ่ต้องใช้วิธีเช่นนี้ มันไม่สะดวกกับการสนทนากับอีกฝ่าย เพียงชี้มือไปที่ผ้าปูที่นอนของหยางว่านหลี่ หยางว่านหลี่ก้มศีรษะมองดู เห็นผ้าปูที่นอนที่ด้านหลังตนเองเก่าคร่ำคร่าราวกับผลจ้อดำ เหลียวดูเสื้อยาวที่สวมใส่ แม้ไม่ได้ซักล้างหลายวัน ยังเป็นเนื้อต่วนชั้นดี ค่อยฉุกใจคิด ทราบว่าตนเองเผยพิรุธที่ใด ลองนึกดู ไหนเลยมีนักศึกษาสวมเสื้อยาวเนื้อต่วน แบกผ้าปูที่นอนคร่ำคร่าเข้าสู่สนามสอบ มันอดยิ้มอย่างโง่งมไม่ได้ ฟ้านเสียนก็ยิ้มออกมา ในใจตกลงใจประการหนึ่ง ยกมือไพล่หลัง เดินเตร่ไปยังด้านหลัง ตกกลางคืนแล้ว เหล่านักศึกษาทยอยออกจากสนามสอบ หลังจากเค้นสมองใช้ความคิดอยู่หลายวัน ทุกคนเหน็ดเหนื่อยสายตัวแทบขาด บนร่างส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้ง แต่ยังมีนักศึกษาบางคนกัดพู่กันไว้ บางคนฟุบหลับกับโต๊ะ ทันใดนั้น ในตรอกถงหลัวข้างกรมพิธีการ บังเกิดเสียงม้าล่อดังขึ้น คล้ายคิดปลุกม่านวิกาลที่ปกคลุมมหานครให้ตื่น หมดเวลาแล้ว นักศึกษาทั้งหลายวางพู่กันลง พร้อมกับเสียงดัง ขุนนางกรมพิธีการเริ่มสะสางสถานที่ ไล่นักศึกษาที่ยังถือพู่กันไม่ปล่อยออกจากสนามสอบ มีนักศึกษาอายุ40กว่าปี ผมหงอกประปรายผู้หนึ่ง ทำข้อสอบไม่เสร็จ ร่ำไห้พลางไม่ยอมลุกขึ้นจากโต๊ะ สุดท้ายถูกเจ้าหน้าที่สำนักตรวจสอบหิ้วปีกออกไป ฟ้านเสียนทอดถอนใจคำหนึ่ง แต่ในใจไม่มีความเห็นอกเห็นใจ ไม่ว่าโลกนี้หรือโลกไหน ล้วนเป็นเช่นเดียวกัน ท่านสามารถทำอะไร เหมาะกับการทำอะไร แท้จริงแล้วอยู่กับความพยายามของท่านเอง นี่ไม่ใช่มันเป็นคนชืดชาไร้น้ำใจ แต่เห็นว่าการสอบของเหล่านักศึกษาสิ้นสุดลงแล้ว ส่วนการสอบของตนเองเพิ่งจะเริ่มขึ้น ค่ำคืนที่การสอบสิ้นสุดลง ก็จะปิดผนึกข้อสอบ นี่เป็นหน้าที่ของฟ้านเสียน ส่วนผู้รับผิดชอบการสอบ ผู้คุมสอบทั้งสอง และขุนนางถี่เทียวทั้งสอง ล้วนอยู่ในสนามสอบไม่กล้าลุกจากไป รอให้ฟ้านเสียนนำกำลังทำการปิดชื่อผู้เข้าสอบและคัดลอกข้อสอบ แล้วค่อยปิดผนึกข้อสอบประทับตราลงนาม ตึกที่สองของที่ทำการกรมพิธีการ จุดเทียนสว่างไสว ที่เบื้องนอกปรากฏเจ้าหน้าที่หลายสิบคนคัดแยกประเภทข้อสอบ ส่วนในห้องเล็กๆอีกห้องหนึ่ง ฟ่านเสียนทางหนึ่งนวดขมับ ทางหนึ่งมองดูขุนนางกรมพิธีการสองคนปิดชื่อผู้เข้าสอบ ก่อนที่จะปิดข้อสอบล้วนส่งถึงเบื้องหน้าฟ่านเสียน ฟ่านเสียนไม่กล้าชักช้า เพ่งดูชื่อแซ่บนข้อสอบ เปรียบเทียบกับรายชื่อบนกระดาษที่ตนเองได้รับทั้งสี่แผ่น เนิ่นนานให้หลัง ค่อยดึงข้อสอบออกมา10 กว่าชุด วางอยู่ด้านขวามือของตนเอง ขุนนางกรมพิธีการที่อยู่ข้างกายมันทั้งสองสบตากันวูบ ทราบว่า ข้อสอบ10 กว่าแผ่นนั้นเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในวัง ในราชสำนักให้ดูแลเป็นพิเศษ หลังจากเสร็จงานส่วนของตนเอง ฟ่านเสียนก็กวักมือต่อคนทั้งสอง ให้เริ่มปิดชื่อแซ่ผู้เข้าสอบ ขุนนางกรมพิธีการทั้งสองก็ใช้กระดาษปิดชื่อแซ่ของผู้เข้าสอบ ฟ่านเสียนชมดูอยู่ด้านข้าง ในที่สุดก็พบว่าขุนนางของรัฐชิ่งทำยังไง ที่แท้เวลาปิดชื่อของเข้าสอบที่ตนเองคัดลอกมา ใช้กระดาษสั้นกว่านักศึกษาทั่วไปเล็กน้อย ฟ่านเสียนมองดูขุนนางกรมพิธีการ ปิดกระดาษสั้นลงบนข้อสอบที่ตนเองคัดลอกมาอย่างตั้งใจ อดหัวเราะไม่ได้ ครุ่นคิดว่า หากหัวหน้ากอโหยจือล่วงรู้ว่าผู้เข้าสอบเหล่านี้ ไม่ใช่ขุนนางใหญ่ในราชสำนักฝากฝังไว้ หากเป็นนักศึกษาที่ตนเองเห็นว่ามีความรู้ความสามารถ ยกตัวอย่างเช่น หยางว่านหลี่ ใช่คลั่งใจตายจนกระอักโลหิตหรือไม่ มันหารู้ไม่ว่าพอรายงานถึงหัวหน้าสำนักตรวจสอบ ก๋อสั่งสู้แม้กระทั่งโอกาสกระอักโลหิตยังไม่มี